เนื้อหาที่จะแสดงต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เป็นรายการที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมทางด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ จึงไม่ควรรับชมรายการประเภทนี้แต่เพียงลำพัง สวัสดีค่ะ หลังจากที่คลิปที่แล้ว เราได้นำเสนอเรื่องราวของการลงเสาหลักเมือง ซึ่งได้มีการบันทึกเอาไว้ในบันทึกของวันวลิต หรือเอลเมส ฟรานฟรีด ผู้ดูแลการค้าของฮอลันดาในสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งในบันทึกนั้นยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นก็คือเรื่องราวของออกหลวงมงคล จอมขมังเวท ผู้ต้องโทษประหาร แต่เพชฌฆาตลงดาบเท่าไรก็ไม่สามารถทำอะไรได้ จนถูกออกหลวงฆ่าเสียเองด้วยมือเปล่า เรื่องราวของออกหลวงผู้นี้น่าสนใจมากกว่าการเป็นแค่จอมขมังเวท แต่หากเขาคือข้าราชบริพารผู้ถวายความซื่อสัตย์แด่พระศรีศิลป์ผู้เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระชัยราชาธิราช ประสูติแต่นางพญาแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ และยอมให้ลงโทษประหารเขาเพื่อความถูกต้อง เรื่องราวทั้งหมดเป็นเช่นไร สามารถติดตามชมได้ในคลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่นหากชอบคลิปของเราช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ โดยอันดับแรกทางเราขอเท้าความกลับไปอย่างรัชสมัยของสมเด็จพระเอกาทศรส หรือสมเด็จพระสันเพชรที่สาม หรือที่ชาวตะวันตกเรียกว่าพระองค์ขาว พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สิบเก้าแห่งอาณาจักรอยุธยา โดยสืบราชสมบัติต่อจากพระเชษฐาหรือพี่ชาย ซึ่งก็คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นเอง โดยพระเอกาทศรสทรงมีพระราชโอรสสามพระองค์ คือ หนึ่ง เจ้าฟ้าสุทัศน์ สอง สมเด็จพระศรีสาวภาค และ สาม สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม โดยสมเด็จพระเอกาทศรสนั้นได้แต่งตั้งเจ้าฟ้าสุทัศน์ซึ่งเป็นพระราชโอรสองค์ที่หนึ่งเป็นมหาอุปราช แต่เจ้าฟ้าสุทัศน์ได้เสวยยาพิษสิ้นพระชนเสียก่อน และหลังจากที่สมเด็จพระเอกาทศรสสิ้นพระชน พระราชโอรสองค์ที่สอง ซึ่งก็คือสมเด็จพระศรีสาวภาคได้ขึ้นครองราชย์แต่ขึ้นครองราชย์ได้เพียงแค่หนึ่งปีกับสองเดือน ก็ถูกถอดจากราชสมบัติ แล้วสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ โดยมีพระศรีศิลป์และบรรดาเจ้านายขุนนางช่วยกัน หลังจากนั้นจึงได้อัญเชิญสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ซึ่งเป็นพระราชโอรสองค์ที่สามของพระเอกาทศรสขึ้นครองราชย์ ซึ่งในขณะนั้นพระองค์ได้ผนวดอยู่ และหลังจากนั้นพระองค์ได้ทรงแต่งตั้งพระศรีศิลป์ผู้เป็นพระอนุชาขึ้นเป็นพระมหาอุปราชครองเมืองพิษณุโลก โดยพระศรีศิลป์นั้นเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระชัยราชาธิราช ประสูติแต่นางพระยาแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ โดยมีพระเชษฐาหนึ่งพระองค์ คือสมเด็จพระยอดฟ้า โดยภายหลังจากการสวรรคตของสมเด็จพระชัยราชาธิราช พระยอดฟ้าเสด็จผ่านพิภพสืบพระราชสันตติวงศ์เป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาต่อจากสมเด็จพระราชบิดา ในขณะนั้นนางพระยาแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์ได้ลอบเป็นชู้กับขุนวรวงศาธิราช และสมคบคิดกันนำสมเด็จพระยอดฟ้า ซึ่งเป็นสายเลือดของตนเอง ไปสำเร็จโทษที่วัดโคกพระยา เพื่อที่จะได้ให้ขุนวรวงศาธิราชได้ขึ้นครองราชย์ส่วนพระศรีศิลป์นั้น ในขณะนั้นมีพระชนมายุได้แค่เจ็ดพรรษา ท้าวศรีสุดาจันทร์และขุนวรวงศาธิราชจึงทรงเลี้ยงไว้ โดยหลังจากที่ขุนวรวงศาธิราชขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาแล้ว ขุนพระเรนทรเทพและข้าราชการจำนวนหนึ่งได้วางแผนลอบสังหาร ในขณะที่ขุนวรวงศาธิราช นางพญาแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์และพระราชบุตรี ซึ่งเป็นพระราชธิดาในขุนวรวงศาธิราชที่ประสูติแต่พระนางแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์และพระศรีศิลป์เสด็จขึ้นไปจับช้างที่เมืองลพบุรี ในครั้งนั้นขุนวรวงศาธิราช นางพระยาแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์และพระราชบุตรีถูกจับและสังหารสิ้น ส่วนพระศรีศิลป์นั้นทรงรอดพ้นจากพยันตรายในครั้งนี้ได้ หลังจากนั้นจึงได้อัญเชิญพระเทียนราชา ซึ่งทรงลี้ภัยออกผนวดอยู่วัดราชประดิษฐาน ตลอดรัชสมัยสมเด็จพระยอดฟ้า และขุนวรวงศาธิราช เป็นพระเจ้าแผ่นดินแทน และได้ราชาภิเษกเป็นสมเด็จพระมหาจักรพรรดิราชาธิราชเจ้า ครองกรุงศรีอยุธยา โดยสันนิษฐานว่าเป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง อันประสูติแต่พระสนม และเป็นพระอนุชาต่างพระราชมารดากับสมเด็จพระชัยราชาธิราช และเมื่อสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเสด็จขึ้นครองราชสมบัติแห่งกรุงศรีอยุธยาแล้ว พระองค์ก็ทรงอุปการะพระศรีศิลป์เรื่อยมา จนเมื่อพระศรีศิลป์มีพระชันษาได้ประมาณ สิบสี่ พรรษา จึงทรงให้พระศรีศิลป์ออกผนวดเป็นสามเณร ณ วัดราชประดิษฐาน โดยพระราชพงศาวดารกรุงเก่า ฉบับหลวงประเสริฐกล่าวว่า ผนวดอยู่ที่วัดมหาธาตุ แต่พระศรีศิลป์กลับซ่องสุมกำลังพล คิดการกบฏ สมเด็จพระมหาจักรพรรดิทรงทราบจึงมีพระราชดำรัสให้เจ้าพระยามหาเสนาจับกุมตัวพระศรีศิลป์มาพิจารณาความ เมื่อรับเป็นสัตว์แล้วทรงไม่ประหารพระศรีศิลป์แต่ทรงให้คุมตัวไว้ที่วัดธรรมิกราช โดยให้หมื่นจ่ายอดเป็นผู้ควบคุม ทีนี้เราเข้าใจกันแล้วว่าพระศรีศิลป์นั้นเป็นพระอนุชาของพระเจ้าทรงธรรม ส่วนออกหลวงมงคลนี้ไม่ทราบชื่อจริงอย่างแน่ชัด แต่เป็นพระญาติใกล้ชิดของพระศรีสิงห์ จึงจัดเป็นเชื้อพระวงศ์ รับราชการ มีบรรณาศักดิ์เป็นออกหลวงมงคล ซึ่งมีทินนามตามพระอัยการนาพลเรือนว่า ออกหลวงมงคลรัตราชมนตรี ศรีสมุหสารภากรใน เป็นเจ้ากรมสารภากร หรือสัมภากรใน มีศักดินา สองพันสี่ร้อย ไร่ โดยออกหลวงมงคลนั้นเป็นผู้มีพละกำลังที่แข็งแกร่ง มีความสามารถทางการรบการต่อสู้ กล้าหาญ และเป็นผู้มีวิชาอาคม ฟันแทงไม่เข้า ทำให้มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก และเป็นที่เคารพนับถืออย่างกว้างขวาง และมีส่วนช่วยพระศรีสิงห์ทำการใหญ่ได้อย่างมากมายโดยทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นไปด้วยดีในรัชสมัยของพระเจ้าทรงธรรม หากแต่มาเกิดปัญหาเอาเมื่อพระเจ้าทรงธรรมใกล้จะสิ้นพระชนม์ ซึ่งตามธรรมเนียมในครั้งนั้น ราชสมบัติควรจะตกแก่พระพันปีศรีศิลป์ผู้เป็นพระอนุชา แต่ทว่าพระเจ้าทรงธรรมอยากจะยกราชสมบัติให้แก่พระเชษฐาธิราช พระราชโอรสองค์โตโดยมีออกยาศรีวรวงศ์และออกยาเสนาภิมุข เจ้ากรมอาสาญี่ปุ่นเป็นผู้สนับสนุนในการนี้ และหลังจากที่พระเจ้าทรงธรรมทรงเสด็จสวรรคต ออกยาศรีวรวงศ์และออกยาเสนาภิมุข ก็ประกาศต่อหน้าเหล่าขุนนางน้อยใหญ่ว่าเป็นพระราชประสงค์ของพระเจ้าทรงธรรมที่จะมอบราชสมบัติให้แก่พระราชโอรสพร้อมทั้งนำกำลังทหารเข้าจับกุมขุนนางที่ไม่เห็นด้วย รวมทั้งผู้ที่ลังเลว่าจะเข้าข้างไหนกันแน่ ออกยาศรีวรวงศ์กระทำการอย่างรวดเร็วเด็ดขาด โดยจับกุมขุนนางชั้นผู้ใหญ่สามคนไปประหารชีวิต อันได้แก่ ออกยากลาโหม ออกพระท้ายน้ำ และออกหลวงธรรมไตรโลก จากนั้นก็ตั้งพระเชษฐาธิราชให้ขึ้นเป็นกษัตริย์และขอให้พระเชษฐาธิราชตั้งออกยาศรีวรวงศ์ขึ้นเป็นออกยากลาโหมแทนที่ผู้ที่ถูกประหาร โดยจากบันทึกของวันวริศนั้นได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้อย่างน่าสนใจว่าและเพื่อกีดกันพระอนุชาผู้ทรงเป็นรัชทายาทที่ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อให้เป็นไปตามความมุ่งหมายนี้ พระองค์ทรงปรึกษาออกยาศรีวรวงศ์เสนาบดีผู้มีความตั้งใจที่แท้จริงในอันจะช่วงชิงราชบัลลังก์มาเป็นของตนเอง โดยแย่งมาจากเจ้าชายผู้เยาว์พระชันษา ซึ่งมีพระชนเพียงสิบห้าพรรษา เจ้าชายองค์นี้ทรงมีนิสัยต่ำทราม จนออกยาศรีวรวงศ์มั่นใจว่าพระองค์ต้องเป็นที่รังเกียจของไพร่ฟ้าและข้าแผ่นดิน และเมื่อออกยาศรีวรวงศ์ช่วยให้พระเชษฐาธิราชขึ้นครองราชย์ได้ จึงได้รับการโปรดเกล้าเลื่อนขึ้นเป็นเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์สมุหกลาโหม ส่วนพระศรีศิลป์รู้ชะตากรรมของตัวเองดี จึงไปผนวดเอาผ้าเหลืองคุ้มชีวิต เจ้าพระยากลาโหม วางแผนที่จะกำจัดพระศรีศิลป์ให้สิ้นเสี้ยนหนาม แต่เมื่อมีกระแสรับสั่งให้พระศรีศิลป์มาเข้าเฝ้า พระศรีศิลป์ซึ่งรู้ตัวดีว่าถ้าออกจากวัดเมื่อไหร่ก็ต้องตายเมื่อนั้น จึงไม่ยอมเข้าเฝ้า เจ้าพระยากลาโหมจึงเปลี่ยนแผนใหม่ให้ออกยาเสนาภิมุขหรือยามาดาทหารอาสาญี่ปุ่นไปหลอกพระศรีศิลป์ว่าจะนำทหารญี่ปุ่นมาช่วยชิงราชบัลลังก์ พระศรีศิลป์จึงตัดสินใจสึกออกมานำทหารญี่ปุ่นบุกเข้าวัง แต่พอถึงวังหลวง ทหารญี่ปุ่นของยามาด้าเองกลับเป็นฝ่ายจับพระศรีศิลป์มัดนำตัวไปให้เจ้าพระยากลาโหม พระเชษฐาธิราชพระทัยไม่แข็งพอที่จะสำเร็จโทษพระเจ้าอา จึงให้นำตัวไปขังไว้ก่อน เจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์จึงส่งไปขังไว้ที่เมืองพิพลีหรือเมืองเพชรบุรี ซึ่งยามาดาเป็นเจ้าเมือง แล้วกระซิบให้ผู้คุมลดอาหารลงทุกวันจนกว่าจะตายไปเอง ผู้คุมขุดหลุมลึกเอาพระศรีศิลป์ขังไว้ แล้วชะโงกหน้ามาดูที่ปากหลุมทุกวัน วันละสามเวลาว่าพระศรีศิลป์ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ชะตากรรมของพระศรีศิลป์นั้นยังไม่ถึงคาด ออกหลวงมงคลซึ่งเป็นผู้มีชื่อเสียงด้านการอยู่ยงคงกระพันและเป็นนักรบที่แกล้วกล้า ได้ติดตามไปที่เมืองพิพลีขุดอุโมงค์ไปจนถึงก้นหลุมที่คุมขังพระศรีศิลป์จากนั้นก็บีบคอทาสที่ช่วยขุดจนตาย แล้วเอาเครื่องทรงของพระศรีศิลป์ใส่ให้ จับนอนคว่ำหน้าอยู่ในหลุมแทน ก่อนที่จะอุ้มพระศรีศิลป์ออกไป เมื่อผู้คุมชะโงกหน้ามาดู ก็เห็นว่าพระศรีศิลป์ตายแล้ว จึงกลบหลุม แล้วรายงานไปยังกรุงศรีอยุธยา ออกหลวงมงคลนำพระศรีศิลป์ไปพักฟื้นที่วัดแห่งหนึ่งจนแข็งแรง ข่าวการรอดชีวิตของพระศรีศิลป์ได้แพร่สะพัดไปทั่วอย่างรวดเร็ว ทำให้ขุนนางในกรุงศรีอยุธยา ทั้งทหารและพลเรือน รวมทั้งพระภิกษุสงฆ์สึกออกมาสวามิภักดิ์เป็นจำนวนมาก ขอช่วยรบชิงราชบัลลังก์ถวายแด่พระศรีศิลป์ ทางฝ่ายของกรุงศรีอยุธยาเมื่อทราบข่าวก็จัดทหารไทยพร้อมซามูไรญี่ปุ่นเข้าปราบปราม ออกยาเสนาภิมุขได้ใช้เล่ห์กลอีกครั้ง ส่งคนไปเจรจากับออกหลวงมงคลว่าจะนำทหารญี่ปุ่นเข้ามาเข้าข้าง แม้ถูกสั่งให้ออกหน้าก็จะไม่รบจริง แค่แกล้งทำเป็นรบ แล้วให้จับเป็นเชลยทั้งหมด ออกหลวงมงคลก็หลงเชื่อยามาด้าอีก สั่งทหารไทยไม่ให้ฆ่าฟันทหารญี่ปุ่น ฉะนั้นพอสองกองทัพเผชิญหน้ากัน ทหารของออกหลวงมงคลจึงรบกับญี่ปุ่นแบบลิเก แต่ญี่ปุ่นกลับฟันเอาฟันเอาด้วยดาบซามูไร จนกองทัพของออกหลวงมงคลแตกพ่าย พระศรีศิลป์จะหลบหนีลงใต้ก็ถูกจับได้เสียก่อน และเมื่อถูกนำตัวมาเฝ้าพระเชษฐาธิราช พระศรีศิลป์รู้ชะตากรรมของตัวดี จึงไม่ได้ไหว้วอนขอชีวิต แต่ทรงเตือนในฐานะอากับหลานว่าให้ระวังตัวให้ดี วันหนึ่งเจ้าก็จะถูกเจ้าพระยากลาโหมกำจัดเช่นเดียวกับพระองค์ ส่วนออกหลวงมงคลเมื่อแตกทัพแล้วก็หลบเข้ามาในกรุงศรีอยุธยา คิดจะลอบฆ่าเจ้าพระยากลาโหม จึงได้ไปดักอยู่หน้าประตูวังหลวงหลายวัน แต่เจ้าพระยากลาโหมก็ไม่ออกมา ออกหลวงมงคลเลยล้มเลิกความตั้งใจ และพาเมียหลวงและเมียน้อย หลบไปอยู่ชายแดนกันสามคนผัวเมีย ใช้ชีวิตแบบพรานป่า ต่อมาเมียทั้งสองคนพลาดท่าถูกทหารกรุงศรีอยุธยาจับไป ออกหลวงมงคลนั้นถึงกับหมดอาลัยตายอยากกับชีวิต จึงเดินทางเข้ากรุงมอบตัวรับโทษแต่โดยดี โดยวันวลิตได้บันทึกเรื่องราวในช่วงนี้ไว้อย่างน่าแปลกใจในความเชื่อของฝรั่งว่าเจ้าหน้าที่พันธนาการเขาด้วยโซ่ตรวน ใส่ขา มือ แขน คอ และทุกๆส่วนของร่างกาย เพราะได้รับคำตักเตือนมาก่อนในเรื่องพละกำลังมากมายผิดธรรมดา และเรื่องวิทยาคุณตามหลักไสยศาสตร์ ออกหลวงมงคลจึงหัวเราะขบขันคนเหล่านั้น และบอกว่าไม่มีประโยชน์อันใดที่ใส่โซ่ตรวนคนซึ่งยอมมอบตัวเป็นนักโทษโดยสมัครใจ เขากล่าวว่าถ้าหากข้าพเจ้าต้องการมีชีวิตอยู่ต่อไป ก็จะไม่ยอมอยู่ในอำนาจของท่าน จะไม่ให้จับกุมคุมขังข้าพเจ้าได้เลย กล่าวดังนั้นแล้วก็หักโซ่ตรวนออกโดยง่ายดายเหมือนดึงเศษเชือก หรือด้ายเปื่อยๆ แล้วก็พูดต่อไปว่า ถ้าข้าพเจ้าต้องการพิสูจน์พละกำลังและวิชาความรู้ของข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าก็สามารถฆ่าท่านได้หลายคนทีเดียว แต่ข้าพเจ้าต้องการตาย ฉะนั้นจงนำข้าพเจ้าไปกรุงศรีอยุธยาโดยอิสระ เพื่อว่าออกยากลาโหมผู้โหดเหี้ยม ซึ่งปลงพระชนพระมหาอุปราช อาจพึงพอใจในเลือดของข้าพเจ้า เพราะเขากระหายมานานแล้ว พระเชษฐาธิราชและเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ไม่ประสงค์จะเอาชีวิตออกหลวงมงคล เพราะต้องการผู้มีวิชาอาคมและความกล้าหาญไว้รับราชการ แต่ออกหลวงมงคลกลับตอบข้อเสนอของพวกเขาว่า ข้าพเจ้าไม่มีพระเจ้าอยู่หัวที่เคารพอีกแล้ว และพระเจ้าอยู่หัวผิดกฎหมายที่ท่านพูดถึง ทั้งตัวท่านเองก็ได้ร่วมมือกันปลงพระชนผู้สืบราชสมบัติที่ถูกต้องตามกฎหมายเสียแล้ว เหตุนี้ข้าพเจ้าจึงอยากตายมากกว่าที่จะเชื่อฟังคนใจโหด ฆาตกร คนกบฏ และคนก่อกวนความสงบสุขของบ้านเมืองเช่นพวกท่าน ท่านอย่าหวังเลยว่าข้าพเจ้าจะยอมให้สัตย์สาบานแก่คนซึ่งข้าพเจ้าไม่ขอเกี่ยวข้องให้มาเป็นนายของข้าพเจ้า ด้วยเหตุนี้ออกหลวงมงคลจึงถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยดาบ และก่อนจะตายเขาก็ได้แสดงอภินิหารอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งวันวลิตก็ได้บันทึกไว้ว่า ในที่สุดเขาพูดถึงความกล้าหาญของตนเอง และวิทยาคุณทางไสยศาสตร์ กับกล่าวเพิ่มเติมว่า ถ้าหากใครคนใดยังสงสัยเรื่องที่เขาพูดนี้ เขาจะพิสูจน์ให้เห็นจริงต่อหน้าคนทั้งหลาย อันที่จริง เมื่อเขาอยู่ในอาการสงบ เพื่อรับดาบที่ฟันลงมา เพชฌฆาตก็ไม่สามารถทำให้เกิดบาดแผลในร่างกายของเขาได้ แม้จะได้ฟันเต็มแรง จนใบดาบชนิดโค้งนั้นคดไปก็ตาม ทุกครั้งที่เพชฌฆาตฟันก็เกิดเสียงดัง เหมือนคมดาบกระทบทั่งตีเหล็ก หลังจากนั้นออกหลวงมงคลก็ลุกขึ้นดึงเชือกที่มัดตัวออก จับเพชฌฆาตไว้และบีบคอจนตาย เสร็จแล้วก็ขอน้ำ เขาเสกคาถาลงไปในน้ำ แล้วดื่มไปส่วนหนึ่ง ที่เหลือใช้ลูบไล้ร่างกาย และเอานิ้วขวาจุ่มลงในน้ำมนต์ ทำเครื่องหมายลงบนลำตัวด้านซ้าย ใต้ซี่โครง ในประเทศสยาม ถ้าผู้ใดถูกตัดสินให้ตายด้วยคมดาบ ก็จะต้องถูกฟันตรงนั้น ซึ่งไส้จะไหลออกมาอย่างเร็วที่สุด แล้วออกหลวงมงคลก็นอนลง แล้วสั่งให้เพชฌฆาตอีกคนที่ถูกนำตัวมาใหม่ ให้ฟันเขาตรงที่ที่เขาทำเครื่องหมายเอาไว้ ถ้าหากฟันพลาด ออกหลวงมงคลจะบีบคอให้เหมือนกับที่ทำกับเพื่อนเขาคนก่อน เพชฌฆาตฟันดาบลงไป แต่ด้วยความกลัวพลาดจึงทำให้ฟันผิด ฟันไม่ถึงตาย ออกหลวงมงคลร้องดังลั่น และสั่งให้ฟันตรงหัวใจ มิฉะนั้นจะบีบคอเพชฌฆาตนี้เสียอีกคน นี่คือวาระสุดท้ายของออกหลวงมงคล บุคคลผู้น่าเกรงขาม ผู้ทำให้พระเจ้าแผ่นดินและทุกคนในราชสำนักต้องตกอยู่ในความกลัว และนี่ก็เป็นเรื่องราวบุรุษผู้อยู่ยงคงกระพันในประวัติศาสตร์ไทย ซึ่งบันทึกไว้โดยชาวตะวันตกเมื่อเกือบ สี่ร้อย ปีก่อน แล้วไปพิมพ์ให้ฝรั่งด้วยกันในยุโรปอ่าน ทางเราขอทิ้งท้ายเรื่องราวของพระเชษฐาธิราช โดยเมื่อสมเด็จพระเชษฐาธิราช สืบราชสมบัติได้เพียงแค่สี่เดือน มารดาของเจ้าพระยากลาโหมก็ถึงแก่กรรม มีข้าราชการใหญ่น้อยไปช่วยงานมากมาย สมเด็จพระเชษฐาธิราช ทรงเชื่อว่าเจ้าพระยากลาโหม เตรียมการจะก่อกบฏ จึงโปรดให้ตั้งกองทหารไว้ แล้วให้ขุนมหามนตรีไปเรียกเจ้าพระยากลาโหมมาดูมวย แต่เจ้าหมื่นสันเพชรภักดีได้ส่งข่าวไปแจ้งแผนก่อน เจ้าพระยากลาโหมจึงบอกขุนนางว่า เจ้าแผ่นดินว่าเราเป็นกบฏ แล้วเราจะทำตามรับสั่ง แล้วได้ยกกองทัพเข้ายึดพระราชวังได้ ส่วนสมเด็จพระเชษฐาธิราชกับข้าหลวงเดิมได้ลงเรือหนีไป เจ้าพระยากลาโหมให้พระยาเดโชและพระยาไทยน้ำออกติดตามในคืนนั้น จนตามจับได้ที่ป่าโมกน้อย แล้วให้นำไปสำเร็จโทษ จากนั้นจึงอัญเชิญพระอาทิตยวงศ์ขึ้นสืบราชสมบัติต่อ แต่ผ่านไปประมาณหกเดือน เหล่ามุขมนตรีก็เห็นว่าสมเด็จพระอาทิตยวงศ์ยังทรงพระเยาว์เกินไป ไม่รู้จักว่าราชการจนเสียการแผ่นดิน จึงถวายราชสมบัติแก่เจ้าพระยากลาโหมให้ขึ้นครองราชย์ ทรงพระนามว่าพระเจ้าปราสาททอง แล้วทรงปูนบำเหน็จมากมายแก่ขุนนางที่สวามิภักดิ์ และทรงตั้งพระอนุชาเป็นพระศรีสุธรรมราชา จนถึงปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สมเด็จพระเจ้าปราสาททองประชวรหนัก ทรงย้ายไปประทับที่พระที่นั่งเบญจรัตน์ ได้ตรัสมอบราชสมบัติ และพระแสงขันชัยศรีแก่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าชัย หลังจากนั้นสามวันก็เสด็จสวรรคต ครองราชย์ได้ ยี่สิบห้า ปี เป็นอย่างไรบ้างคะ สำหรับเรื่องราวของพระศรีศิลป์และออกหลวงมงคลผู้จงรักภักดี หวังว่าทุกๆคนจะได้รับเกร็ดความรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ของไทยในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม เพราะ Storyland มีเรื่องมาเล่า